เคยเห็นข้อความไวรัลทางการเมืองที่แชร์ๆกันในโลกออนไลน์ไหมครับ แล้วเคยสงสัยกันหรือเปล่าว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้เราจะมาลองแกะรอย list ที่ชื่อว่า ยี่สิบเจ็ด เรื่องน่าทึ่ง ที่ผู้สนับสนุนพรรคการเมืองหนึ่งเขาสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับ เพื่อจะมาดูกันว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายแบบนี้เนี่ยมันมีกลยุทธ์การสื่อสารอะไรซ่อนอยู่บ้าง คำถามที่น่าสนใจก็คือ ข้อความแบบเนี้ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเมืองยุคใหม่ได้บ้าง คือเราจะไม่ได้มานั่งจับผิดนะคะว่าข้อไหนจริงไม่จริง แต่เราจะมองมันในฐานะเหมือนเป็นวัตถุทางวัฒนธรรมชิ้นหนึ่ง ที่มันสะท้อนกลยุทธ์การสื่อสารที่ทรงพลังมาก ๆ ในยุคดิจิตอลแบบนี้ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกรณีศึกษานี้กันเลยดีกว่า มาดูกันว่า list ที่ผู้สนับสนุนเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยกำลังวาดภาพลักษณ์ของพรรคนี้ออกมาในรูปแบบไหน แล้วกำลังจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับตัวตนแล้วก็กลยุทธ์ของพวกเขา โอเค มาเริ่มกันที่เสาหลักต้นแรกเลยนะครับ เรื่องของยุทธศาสตร์และจุดยืน จะสังเกตได้เลยว่าหลาย ๆ ข้อใน list เนี่ยเขาเน้นไปที่รากฐานทางจริยธรรมของพรรคมาก ๆ เลย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งแล้วก็น่าเชื่อถือขึ้นมา ประเด็นแรกเลยที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ ก็คือ เรื่องของพลังงานและความพร้อมในการทำงานครับ คือ list นี้เขาสร้างภาพเลยนะว่าแคนดิเดตเนี่ย โอ้โห เดินทางกันแบบไม่หยุด ผู้สมัครรุ่นใหม่ก็ขยันสุด ๆ ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นการส่งสารดัง ๆ เลยว่าพรรคนี้พร้อมลุยแล้ว แล้วนอกจากเรื่องการทำงานหนักแล้วนะ list นี้ยังตอกย้ำจุดยืนทางจริยธรรมด้วยคำว่าไม่เอาเทา ซึ่งคำนี้มันทรงพลังมากนะครับ มันเหมือนการประกาศตัวเลยว่า อยู่ตรงข้ามกับการคอร์รัปชันนะ อยู่ตรงข้ามกับการเมืองแบบเก่าๆ ที่ไม่โปร่งใส ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เรื่องความพร้อมเนี่ยมันไปไกลกว่านั้นอีก เพราะเขาอ้างว่ามีแผนนโยบายกับงบประมาณ สี่ ปีที่พร้อมใช้ใน สอง เดือน คือนี่มันเป็นสารที่แบบทรงพลังมากๆเลยนะ มันบอกเป็นนัยๆว่าเฮ้ย เขาไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาแค่หาเสียง แต่พร้อมที่จะบริหารประเทศจริง ๆ อืม แล้วก็มีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือการสร้างเรื่องเล่าเกี่ยวกับความอ่อนน้อมและความรับผิดชอบ การพูดถึงการขอโทษจากใจจริงเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณนะ ว่านี่คือพรรคที่พร้อมจะเรียนรู้จากอดีต แล้วก็เติบโตไปข้างหน้า เอาละครับ มาต่อกันที่เสาหลักต้นที่ สอง กันบ้าง เรื่องของบุคลิก และเรื่องราวต่างๆ จะเห็นเลยว่า list นี้มันไม่ได้มีแต่เรื่องนโยบายแข็งๆนะครับ แต่มันเต็มไปด้วยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จงใจทำให้นักการเมืองดู อืม ดูเป็นคนมากขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้น อย่างข้อนี้ครับ เขาใช้คำพูดที่ชวนให้คิดตาม เพื่อสร้างความแตกต่างเลยนะ คือนำเสนอว่าพรรคนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับคำว่าประชาชนอย่างแท้จริง ซึ่งมันก็จะไปสวนทางกับภาพจำของนักการเมืองทั่ว ๆ ไป ที่คนรู้สึกกัน และที่ฉลาดมากๆเลยนะ คือการสลับอารมณ์ครับ พอพูดเรื่องจริงจังปุ๊บ ตัดฉับมาที่เรื่องเบาๆ อย่าง คุณอภิสิทธิ์แดนซ์ทันทีเลย ไอการผสมเรื่องซีเรียสกับเรื่องสนุกสนุกๆแบบนี้ล่ะครับ มันเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคดูมีมิติ น่าสนใจขึ้นเยอะเลย บางทีนะครับไอรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยแหละที่มันสร้างแรงกระเพื่อมได้มหาศาลเลย การบอกว่าแคนดิเดตเลี้ยงสัตว์รวมกันเป็นร้อยตัว แล้วก็มีนโยบายเพื่อหมาเพื่อแมวด้วยเนี่ย มันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ ในการสร้างภาพของความเมตตา แล้วก็ทำให้รู้สึกว่านักการเมืองเหล่านี้ใกล้ชิดกับเรามากขึ้น ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ เขาใช้เพื่อสื่อว่าข้างในพรรคเนี่ยมีความหลากหลายนะ การบอกว่ามีคุณสาธิตสองคนที่สไตล์ต่างกันสุดขั้ว แต่คนก็รักทั้งคู่เนี่ย มันก็เหมือนส่งสารว่าพรรคนี้เป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่เปิดกว้างสำหรับความแตกต่างนะ คือจะเห็นเลยว่าการสื่อสารของเขาเนี่ยไม่ได้เล่นแค่เรื่องข้อมูลนะครับ แต่พยายามจะเจาะเข้าไปในระดับอารมณ์ความรู้สึกเลย การบอกให้เตรียมทิชชู่เนี่ยมันเป็นการบอกใบ้เลยนะว่าเนื้อหาชิ้นนี้ตั้งใจทำมาเพื่อสร้างความสะเทือนใจ สร้างความผูกพันที่มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องนโยบายกับผู้ลงคะแนน มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายกันแล้วครับ เรื่องของการสื่อสารสมัยใหม่ ซึ่งตรงนี้ล่ะครับ ที่เขาจะเน้นสร้างภาพของพรรคในฐานะองค์กรที่ทันสมัย รู้ทันโลกดิจิทัล แล้วตัวเลขนี้อาจจะเป็นหลักฐานที่ทรงพลังที่สุดในลิสต์เลยก็ได้นะครับ การอ้างว่ามีคนดูไลฟ์สดพร้อมกันถึงแสนห้าหมื่นคนเนี่ย โอ้โห มันคือการประกาศศักดาในโลกออนไลน์เลยนะ เป็นการบอกว่าพวกเขามีฐานสนับสนุนที่แข็งแกร่งมากๆ บนแพลตฟอร์มดิจิทัล ซึ่งในยุคนี้มันสำคัญมากๆเลย แล้วมันไม่ได้มีแค่ยอดไลฟ์นะครับ ในลิสต์เนี่ยยังรวบรวมเครื่องมือใหม่ๆ อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็น Open Chat ไว้คุยกัน เว็บไซต์ที่ดูโปรมากๆ เหมือนของบริษัทใหญ่ ๆ เลยนะ มีแอนิเมชันอธิบายนโยบายยากๆ หรือแม้กระทั่งเพลงหาเสียงที่เขาบอกว่ามันไวรัลมาก ทั้งหมดเนี้มันประกอบร่างกันขึ้นมาเป็นภาพของแคมเปญที่แบบไม่ได้แค่ใช้สื่อใหม่เป็น แต่ใช้เป็นแล้วใช้เก่งด้วย เอาละครับ พอเราลองแยกส่วนประกอบมันออกมาดูทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วเนี่ย เราจะเริ่มเห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นมากๆเลย คราวนี้เราลองเอาเสาหลักทั้ง สาม ต้นเนี่ยกลับมารวมกันอีกครั้ง เพื่อจะดูว่าภาพลักษณ์สุดท้ายที่ข้อความนี้พยายามจะสร้างขึ้นมา มันคืออะไรกันแน่ จะเห็นเลยนะคะว่าเสาหลักแต่ละต้นเนี่ยมันส่งสารคนละอย่างกันเลย แต่พอเอามารวมกันปุ๊บ ปัง มันสร้างเป็นอัตลักษณ์ของแบรนด์ที่ครบเครื่องและน่าสนใจมากๆ ตั้งแต่เรื่องความน่าเชื่อถือ ไปจนถึงความเข้าถึงง่าย แล้วก็ปิดท้ายด้วยความทันสมัย ดังนั้นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า แต่ละข้อในลิสต์เนี่ยมันจริงแท้แค่ไหน แต่อยู่ที่การที่ทั้งหมดมันถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันจนกลายเป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากๆเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้ผู้สนับสนุนรู้สึกภูมิใจ แล้วก็อยากจะแชร์ต่อออกไป ชุดท้ายแล้วนะครับ กรณีศึกษานี้ก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้ามาแบบนี้ ข้อความแบบไหนกันแน่ที่มันจะสามารถฝ่ากำแพงเสียงรบกวน เข้าไปเชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้คนได้จริง ๆ นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่นักสื่อสารในยุคนี้ ทุกคนต้องตีให้แตก